ครับผมมาพูดถึงเจ้าเจชนาธิปสรงกระสินธ์กันหน่อยนะครับ
ครับ
ก็ล่าสุดนะฮะเพิ่งไปคว้ารางวัลทีมยอดเยี่ยมของเจลีกในฤดูกาล
ครับผม
สองพันสิบแปด เลยครับ
ครับผมใครได้ดูบรรยากาศพิธีมอบรางวัลที่ทางเจลีกจัดขึ้นต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจนะครับ
ครับ
ชนาธิปติด สิบเอ็ด นักเตะยอดเยี่ยมเจลีก สองพันสิบแปด ต้องบอกว่าภายในพิธีมอบรางวัล
ครับ
นักเตะอีก สิบ คนที่ติดมาพร้อมกับชนาธิปแต่ละคนเนี่ยโอ้โหดีกรีโปรไฟล์แบบไม่ธรรมดาเลย
เก่งๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
มีดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นอย่างเคนโงะนากามูระ โอ้โหคนนี้แชมป์กับคาวาซากิฟอนตาเล่
ครับ
เรโอตะโอชิมะ คนนี้ก็เป็นทีมชาติญี่ปุ่นชุดลุยบอลโลกครั้งล่าสุดนะครับอิยานากะที่เป็นนักเตะยอดเยี่ยมเจลีก
อ่า ครับ
แล้วก็มีใครอ่ะวังอูโจ กองหน้าดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้ชุดเอเชียนเกมที่คว้าเหรียญทองมาแล้วก็โชว์อดีตกองหน้าแมนซิตี้
ครับ
และหนึ่งนั้นนั้นมีชนาธิปสรงกระสินธ์ซึ่งเป็นนักเตะทีมชาติไทย ผมว่าเมื่อวานนี้แฟนบอลดูเนี่ยน่าจะรู้สึกเหมือนผมอ่ะ มันภูมิใจนะ แล้วรู้สึกแบบว่าเราได้เห็นนักเตะไทยเนี่ยไปอยู่กับนักเตะที่ต้องบอกว่าระดับชื่อดังในเอเชียรวมถึงระดับโลกก็มี
ครับผม เขาบอกว่านี่คืออาเซียนหนึ่งเดียวในรอบยี่สิบห้า
ครับ
ปี
อ่า
สุดยอดมากๆเลยนะ
ครับผมชนาธิปเนี่ยเขาเผยหลังคว้ารางวัลนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าต้องบอกว่าขอบคุณแฟนบอลชาวไทยนะครับที่ติดตามแล้วก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ขอบคุณทางเจลีก
ครับ
ขอบคุณสโมสรคอนซาโดเรซัปโปโร
อ่า
ขอบคุณมิชา ขอบคุณเพื่อนร่วมทีม แล้วก็แฟนบอลชาวไทยที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ
ครับ
แล้วเขาก็หวังว่าปีหน้าเนี่ยจะพาซัปโปโรคว้าได้สักหนึ่งแชมป์
ครับ
รวมถึงจะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นไปกว่านี้อีก
โอ้โห ต้องบอกว่ายอมยอมใจจริงๆนะ
ครับ
คือนอกนั้นเนี่ยเป็นนักเตะ อ่าฟอนตาเล่เจ็ดคน
อ่า
แล้วเขา
เขาเป็นทีมแชมป์ไง
ใช่ แล้วเขาเป็นหนึ่งเดียวจากซัปโปโร
อ่า
คือมันทำให้มูลค่าทีมแล้วก็ต่างชาติมามองนักเตะไทยมัน
ครับ
มันมีมูลค่าต่อทีมชาติต่อทีมด้วย
ใช่ ครับผม ผมว่าเป็นเรื่องที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับแฟนบอลชาวไทย
ครับ
แล้วก็วงการฟุตบอลไทยอย่างมาก สำหรับการที่ชนาธิปนะครับ ติดทีมยอดเยี่ยมเจลีก สองพันสิบแปด ในครั้งนี้ครับ